สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามช่องอธิภัทร นนทะภา นะครับ แล้วก็ฝากอีกช่องนะครับ ช่องพิมพ์ระดาสามหกห้าครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาช่วงมืดๆ ไม่ได้ไปส่องกบส่องเขียดที่ไหนนะครับ ตอนนี้ จะพาท่านผู้ชมมาดูโรงเรือนแคคตัส ของคุณครูพิมพ์ระดานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงเรือนเลยครับว่ามืดๆอย่างนี้เขาทำอะไรนะครับ ทำไมต้องทำตอนมืดอ่าโอเคนะครับ สวัสดีครับอาจารย์พิมพ์ทำอะไรครับ
วันนี้รดน้ำแคคตัสค่ะคุณทีเดินมาเลย
รดน้ำแคคตัสเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนี่นะครับ แคคตัสอาจารย์พิมพ์อันนี้ชุดนี้ที่อยู่ในโรงเรือนนะครับส่วนอยู่ข้างนอกก็ มีนะครับตอนนี้เรามาดูในโรงเรือนก่อนว่าอาจารย์พิมพ์เขา ทำไมต้องมารดน้ำตอนเย็นๆขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
สะดวกไหมครับสะดวกคุยไหมครับ
มามาได้เลยค่ะแต่ว่าต้องมาแล้วก็ทำงานไปด้วย
อ๋อก็ ก็ทำไปด้วยเนาะตอนนี้กำลังรดน้ำต้นไม้ทำไมต้องรดตอนเย็นครับอาจารย์พิมพ์
สะดวกค่ะ
สะดวกเพราะว่าเราเรามีเวลาช่วงนี้ อ่ะอธิบายอธิบายวิธีการรดน้ำแต่ละชนิดให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
สะดวก รดเหมือนกันเลยค่ะ
รดเหมือนกัน
มีวิธีการรดน้ำอยู่สามอย่างค่ะ
สามอย่างคือ
อ่าอย่างที่หนึ่งก็คือใช้บัวอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่หนึ่งก็ใช้บัวใช้บัวรดน้ำที่แบบว่ามีรูเป็นร้อยๆรูนะคะ
บัว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะ
ค่ะ
อ๋อนี่นี่
แล้วเวลารดก็รดไปอย่างนี้ได้เลยค่ะก็คือ รดให้ อันนี้ใช้ใช้ปั๊มด้วยเนาะแรงดันสูงหน่อยเพื่อว่าเวลารดรดไปข้างบนต้นไม้อย่างนี้ได้เลยค่ะ
ครับ
รดไปเพื่อว่าหนึ่งไล่ฝุ่นละอองออกเนาะฝุ่นละอองแล้วก็พวกศัตรูพืชเงี้ยค่ะแล้วเขาจะได้ได้รับทั่ว
แคคตัสแต่ละชนิดแต่ละพันธุ์สายพันธุ์ในรดน้ำเท่ากันไหมครับ
ๆอืม
ปริมาณ ยัง
ที่อยู่ในโรงเรือนเนี่ย สามารถลดเท่าๆกันได้ค่ะ
อ๋อ
อยู่ที่ดิน
อยู่ที่ดิน
อยู่ที่ดินความชื้นของดินแต่ละชนิดก็คือความหนาแน่นของดินแต่ละชนิดนะคะไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ อ่าที่ที่ว่าคือรดน้ำเหมือนกันอย่างเช่นเจ็ดวันรดครั้งหนึ่งเหมือนกันได้
อ๋อเจ็ดวันเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ
รดหนึ่งครั้งหนึ่ง
ใช่
เวลาไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
เวลาเช้าหรือว่าเย็นค่ะ
เช้าหรือเย็น
ถ้าถ้าเช้าก็ ก่อนที่แดดจะแรงอาจจะประมาณก่อนสามโมงเช้าเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ได้
ครับ
ตอนเย็นก็คือต้องดูว่าวันนั้นอากาศร้อนแค่ไหนค่ะต้องรอให้ ดินเข้าระบายความร้อนออกไปบ้างก่อน
อืม
ไม่ใช่แบบสี่โมงเย็นแล้วแดดเปรี้ยงเอามาลดนะคะตอนนี้ก็คือเกือบ เกือบสองทุ่มเลยเนาะทุ่มกว่านะคะมาลดอ่ะแล้วก็วันนี้อากาศไม่ร้อนมากก็สามารถลดได้
ครับ ครับ
อ่า ยังไงต่อล่ะ <laughs> ถามอะไรต่อ เมื่อกี้บอกมีรถสามชนิดใช่ไหมคะใช้ฝักบัวแหละ
อัน อ่า ฝักบัว
แล้วก็ใช้ก็คือใส่แก้วแล้วก็เทรถลงไปเลยสำหรับต้นที่ อ่าสำหรับคนที่เลี้ยงไม่ค่อยเยอะอะค่ะ
เลี้ยงไม่เยอะถ้าถ้าเยอะขนาดนี้เป็นพันๆต้นเนี่ยเราจะมาใส่แก้วนี้คง
ไม่ทัน
<laughs>
<laughs> กว่าจะเสร็จนะคะ
ฮะ
อ่าทีนี้อย่างที่สามก็คือใช้ เหมือน ที่เขามี หัวบัวค่ะหัวบัวเล็กๆสำหรับรถแคคตัสอะค่ะสวมเข้ากับ
อ๋อ ที่พ่นยาปะ
ไม่ใช่ค่ะ
ถังถังฉีดยาไหมหรือว่า
ไม่ใช่
ฟอกกี้
ไม่ใช่ฟอกกี้ อ่าแคคตัสนี่ อ่าแนะนำนะคะอย่าใช้ฟอกกี้เลยค่ะมันไม่ชุ่มชื้นมันไม่ชุ่มชื้นค่ะ
อ๋ออย่าให้ฟอกกี้ อ๋อน้ำมันออกน้อยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เราคือดินมันไม่ชื้นต้องลดให้ชุ่มเลยค่ะลดให้ชุ่มให้ดินล้นขึ้นมาข้างบนให้น้ำล้นขึ้นมาข้างบน
อืม ครับครับ
ขวดน้ำอัดลมอะค่ะ
อ๋อ
หัวบัวเสียบเข้ากับ ขวดน้ำอัดลม
ใช่ใช่แล้วก็บีบแป๊กอย่างเงี้ยนะโอ
ใช่ค่ะแล้วก็มาล้ดลงไปเลย
กว่าจะกว่าจะเสร็จเนาะ
ใช่แต่คือปริมาณน้อย
ปริมาณสำหรับคนที่เลี้ยงน้อยอย่างเช่นว่าต้นสองต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ๆใช่ ใช่ค่ะใช่
แต่ให้อาจารย์พักสักหนึ่งนาทีลดไปพักไปแล้วพาชมโรงเรือน